ดวงรายวัน 25 มิถุนายน คนวันอาทิตย์ วันนี้นะครับ คนวันอาทิตย์ การงานพบความสำเร็จ การงานสร้างชื่อเสียง การงานมีเกณฑ์สัมพันธ์ ธุรกิจธุรกรรมกับเพศ หญิงนะครับ หรือผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิง การงานมีโชคเข้ามาช่วย การงานเด่นด้านความแปลกใหม่ สร้างสรรค์ทำอะไรไม่เหมือนคนอื่น จะได้รับความสำเร็จดี และจะสำเร็จในสิ่งที่ไม่คาดคิดเอาไว้ เช่นเรื่องบางเรื่องที่ไม่ได้คาดคิดคาดฝันเอาไว้นั้นมีสิทธิ์ได้สำเร็จครับ แต่สิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้โอกาสสำเร็จนั้นน้อย เนื่องจากวันนี้ตกกำลังดาวเกตนั่นเอง การงานมีเกณฑ์การเดินทาง การติดต่อต่างถิ่นต่างแดน เป็นภาพรวมที่ดีอีกหนึ่งวัน ในด้านการเงินนะครับ วันนี้ยังคงรู้สึกไม่แน่ไม่นอนกับมัน อะไรอะไรก็ยังได้แค่ครึ่งครึ่งกลางๆ ในด้านความรักความสัมพันธ์นะครับ ความรักวันนี้เปรียบเสมือนโลกส่วนตัวมากกว่า ยังไม่ค่อยมีเวลาให้ สรุปภาพรวมคะแนนวันนี้นะครับอยู่ที่ 80% สีมงคลเสริมดวงประจำวันนะครับ เลือกมาจากหลักโหราศาสตร์ระบบดวงดาวบนท้องฟ้า เพื่อเสริมโชค เสริมลาภ เสริมมงคลความสำเร็จในวันนี้ คือสีแดงนะครับ โทนส้ม โทนแสด ขาว ครีม เหลือง สีเทา และสีผสมนะครับ ส่วนวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงที่ดีนะครับ การดูแลผู้หลักผู้ใหญ่บุพการีพระในบ้านนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของคนดี รวมถึงการปิดทองหลังพระนะครับ เป็นสิ่งที่สังคมน่าอยู่ครับสำหรับเลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนี้นะครับ เลขเด่นนั้นคือเลข 4 และเลข 3 นะครับ ส่วนเลขรองนั้นคือเลข 7 ครับ เลือกมาจากหลักโหราศาสตร์ ระบบดวงดาวบนท้องฟ้านะครับ ขอให้เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขกันมากๆทุกท่านครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ